สวัสดีจ้า
วันนี้จะมาทำกับข้าวให้กิน
อะไรบ้างคะ เมนู ต้มยำปลาช่อนนะคะทุกคน
มีข่า ตะไคร้ หอมแดง มะขามเปียก
มะกอก
มะกอก มะเงก
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ แล้วก็อะไรวะเนี่ย
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด หอม พริกสด พริกเผา
จ้ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยจ้า
มาทำเลยนะครับ เอาเครื่องลงก่อน
น้ำเดือดแล้วนะคะทุกคน
ข่าตะไคร้พวกนี้ลงก่อน พวกที่มันสุกช้าๆ ใบมะกรูด พริกลงเลย ต้มให้มันเดือดๆ ทีนี้
เดี๋ยวรอน้ำเดือดจัดๆ กันนะคะทุกคน มาใส่ปลากันนะคะ
มะกอกใส่ไปเลยครับ พวกนี้มันสุกไว ต้องใส่ทีหลัง
สองตายายนะคะวันนี้
สุกไวใส่ทีหลัง
ปลาช่อนจ้า ต้นหอมผักชี เดี๋ยวพริกเผานะคะ ยังไม่ได้ลงจ้า ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะคะทุกคน ตาดอนก็จะใส่ปลาลงไปค่ะ
ปลา
นี่ค่ะ
เทลงเลย
ปิดฝาไว้ป่ะ
ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งทีนี้ ยังคนไม่ได้ เพราะมันจะปรุงเครื่อง
แล้วก็ปิดฝาไว้ใช่ไหมคะ
ปิดฝาไว้ อันนี้ไอ้พริกเผา ล้างน้ำมันลงด้วย น้ำพริกเผา เราจะคนไม่ได้ มันจะคาว
ใส่อะไรอีก ชูรสใส่ยัง ใส่ตามใจชอบนะคะทุกคน
ตามใจชอบทีเนี้ย
รสจัดจ้าน
ชูรส เกลือ เกลือ
สีชมพู สีชมพูเกลือ เดี๋ยวไปตักน้ำตาลมาใส่นะ สีชมพูเกลือค่ะ
ใส่เกลือหน่อยนึง
ปรุงตามใจเรานะคะ หอมมากเลยค่ะทุกคน หอมกลิ่นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หลายๆ อย่างนะคะ สมุนไพร
ให้มันจมน้ำไปก่อน
ค่ะ รอสักพักนะคะ
น้ำเดือดเต็มที่แล้วพ่อแม่พี่น้อง มันสุกแล้วทีเนี้ย ถ้าสุกมากมันก็เละ ทีนี้เราใส่ผักสักนาทีหนึ่ง แล้วก็ปลด
ยกลงเลยนะคะ
ต้นหอมผักชี
ผักชีฝรั่ง หอมอะไรนะ หอมแปนเปอร์
เปิ้ล เนี่ย ถ้าคนแฮงก็เนื้อบ่ได้ เนื้อมันแตก
เดี๋ยวเราไปดูตอนตักใส่ชามด้วยกันเลยนะคะ กินด้วยกันเลยจ้า ไปกันเลยจ้า อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากินข้าวด้วยกันนะครับ นี่ต้มปลาช่อน
มาเด้อจ้าพี่น้อง
อันนี้หัวปลาช่อน
กินข้าวนำกันเนาะจ้าเนาะ ต้มฮ้อนๆ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่งจะแล้วเนาะ
พ่อขอดูหน่อย
อร่อยไหมพ่อ
อร่อยสุดยอดเลย
สุดยอด
สุดยอด สุดยอด
อ่ะ น้องปลื้มชิมดู กินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ก่อน
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ขนมหวานก็จะมีนี่นะคะ ยายดาวทำกล้วยบวชชีค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ
หนูเอาน้ำ
แกงเห็ดนะคะ
ครับ
เห็ดมาจากบ้านยังแกงไม่หมดเนาะ
น้ำประจำ
พอดีมีเห็ดในตู้เย็นด้วยก็เลยปนกันไปเลยค่ะทุกคน
ไม่เอา
น้ำพริกมะกอกเมื่อวานนี้แหละค่ะทุกคน ยังจิ้มไม่หมด นี่นะคะ
เอาแต่น้ำ
จ้ะ อร่อยไหม
สุดยอด สุดยอด ฝีมือใครวะเนี่ย
แม่
ฝีมือพ่อ พ่อทำลูก แม่ไม่ได้ทำ
เอา
ข้าวเหนียวนะคะทุกคน บ้านยายดากินข้าวเหนียวค่ะ ติดมือหน่อยนะ นึ่งใส่กระติกไว้ตั้งแต่เช้าละ
ปลาช่อนมันสด ก็เลยอร่อย
เพื่อนเอามาฝากนะคะทุกคน ต้องขอบคุณพี่จิ๋มนะคะ เจ๊จิ๋มค่ะ ตัวเบ้อเริ่มเลยพี่น้อง ตั้งโลกว่าแล้วมั้งตัวหนึ่ง
มีสองตัวครับ
แกงสองตัวเลย ต้มส้ม
แกงหนึ่งตัวครับ
ต้มส้มนะคะ เนี่ยค่ะ
แม่ พ่อ มีสองตัว แกงหนึ่งตัวก่อน
ใช่
จ้า ทุกคน ยายดาวก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวไปกินข้างหลังนะคะทุกคนนะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ